สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ช่างแตกจักรพงศ์นะครับ วันนี้นะครับช่างจะมาบันทึกวิดีโอไว้เกี่ยวกับการสลับทางหมุนของมอเตอร์นะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้ามารับความรู้กันนะครับ ใครที่มีมอเตอร์ที่เป็นรุ่นนี้หรือว่าหน้าตาคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นอื่นหรือรุ่นไหนก็ช่างมันนะครับ ขอให้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับปกติแล้วเนี่ยมอเตอร์เนี่ยเขาจะทำมาผลิตมาเพื่อที่จะให้สลับทางหมุนได้อยู่แล้วเป็นธรรมชาติของเขานะครับ อันนี้จะเป็น servo นะครับที่มีกล่องกับตัวมอเตอร์อยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ เวลาเขาผลิตมาเนี่ยนะครับ บางครั้งเขาจะตั้งมาเป็นฝั่งหนึ่งก็คืออันนี้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับเขาจะหมุนมาทางจักรเย็บนะครับเขาจะหมุนมาทางจักรเย็บก็คือจะหมุนเเข้ามาหาตัวเรานะครับเขาจะวิ่งเข้ามาหาตัวเรานะครับ แล้วถ้าเผื่อเราจะไปใส่จักรผงหรือจักรลาที่หมุนอีกอีกทางหนึ่งนะเราจะ ปรับตรงไหนของมันนะครับ เพื่อนๆอย่าไปมองที่ยี่ห้อนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เน้นที่ยี่ห้อในการสอนนะครับ ผมจะเน้นเรื่องหลักการทำงานมันมากกว่านะครับ ซึ่งหน้าตาเป็นแบบนี้หรือคล้ายๆกันเนี่ย หน้าจอเป็นแบบนี้หรือคล้ายๆกันมันก็ต้องปรับเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับเพื่อนๆนะครับ อันเนี้ยนะครับมันจะหมุนมาทางจักรเย็บ ถ้าเราจะให้มันสลับทางหมุนไปทางจักรโค้งเนี่ยเราก็ทำยังไงนะครับ อันดับแรกเรากดใช้นิ้วโป้งเรากดตรง P แช่ไว้แล้วก็กด บวกนะครับพอกด P บวกเสร็จแล้วมันจะสังเกตดูมันจะขึ้น พี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โปรแกรมที่จะสลับทางมอเตอร์มันจะอยู่ที่โปรแกรม พี ศูนย์ สอง นะครับเราก็กดบวกขึ้นไปเลยให้มันอยู่กดบวกตึกหนึ่งขึ้นไปนะครับ มันก็จะขึ้น พี ศูนย์ สอง นะครับพอขึ้น พี ศูนย์ สอง แล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ในโหมดของการสลับทางมอเตอร์แล้วนะครับออพอมันขึ้น พี ศูนย์ สอง เสร็จแล้วเรากดตรงไหนนะครับเราก็มากดตรง P อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เข้าไปเข้าโหมดข้างในนะครับพอเรากดเข้าไป P เนี่ยมันก็จะมีศูนย์กระพริบศูนย์กระพริบก็คือว่าเลขศูนย์ก็คือมันจะหมุนมาทางจักรเย็บ นะครับถ้าเราจะเปลี่ยนให้มันหมุนไปอีกทางหนึ่งเป็นจักรโค้งเราก็ต้องกดบวกขึ้นไปนะครับให้มันเป็นเลขหนึ่งมันจะมีแค่ศูนย์กับหนึ่งนะครับมันจะไม่มีสอง สามนะครับพอเป็น เลขหนึ่งแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราจะบันทึกนะ บันทึกเราก็กด S นะครับกด S เพื่อบันทึกนะครับพอเรากด S เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ อ่าผมจะเหยียบมันก็จะกลับมาหน้าจอหลักแล้วผมจะเหยียบดูเพื่อนๆสังเกตดูเห็นไหมฮะ เขาจะหมุนไปอีกฝั่งจะหมุนไปทางนี้เมื่อกี้เขาจะหมุนมาทางนี้นะครับอันนี้ก็คือเขาจะหมุนสลับทางแล้วก็คือสามารถจะไปใส่จักรโค้งได้นะครับซึ่งความรู้เรื่องมอเตอร์เนี่ยนะครับระบบ servo หรือว่าเป็นระบบคลัตช์เนี่ยนะครับเขาทำมาเพื่อสลับทางหมุนได้อยู่แล้วแหละนะครับคลัตช์มอเตอร์เขาก็ รุ่นใหม่ๆก็จะสลับทางหมุน อยู่ตรงตูดมอเตอร์เลยนะครับโดยเลื่อนการเลื่อนสวิตช์นะครับส่วนไอ้ตัวเนี้ยจะเป็น servo ที่สั่งงานด้วยคอมเนี่ยเขาก็จะสลับทางหมุนได้เหมือนกันถ้าถ้าเผื่อเราจะเอากลับคืนมาให้มันเป็นจักรเย็บเราก็เหมือนเดิมนะครับเข้าโปรแกรมนั้นก็คือกด P แล้วก็บวก พอกด P แล้วก็บวกมันก็จะขึ้น พี ศูนย์ ศูนย์ เหมือนเดิมแล้วก็กด ให้มันเป็น พี ศูนย์ สอง ก็คือกดบวกเข้าไปนะครับพอกดบวกเป็น พี ศูนย์ สอง เข้าโปรแกรมสลับทางมอเตอร์แล้วก็มากด P นะครับเพื่อที่จะเข้าโปรแกรมในเมื่อกี้ผมปรับให้มันเป็นหนึ่งก็คือหมุนไปทางจักรพงผมจะให้มันหมุนมาทางจักรเย็บเหมือนเดิมผมก็กดลบลงมาให้มันเป็นศูนย์กระพริบเสร็จแล้วผมก็กด S นะครับอันนี้ก็คือนะเห็นไหมฮะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับโอเคเนาะนะครับวันนี้ก็ มาให้คลิปเล็กๆสั้นๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแล้วก็บันทึกไว้เพื่อเป็นเอ่อ เอ่อวิดีโอที่เป็นความรู้นะครับประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆก็จะได้เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาทำตามได้นะครับวันนี้ช่างแตกก็ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตาเหมือนเดิมสวัสดีครับผม